สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรครับพบกับช่อง ทำสวนเกษตรอีสานครับ ข้าวโพดหลังจาก15มื้อผ่านไป หลังจาก15มื้อผ่านไปแล้วผมสิ รีวิวให้เบิ่งว่า อายุข้าวโพด15มื้อ ครับกำลังขึ้นครับ15วันเนาะครับเนาะข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ขอบคุณ ทุกยอดซับขอบคุณทุกยอดวิวขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ที่เขามาให้ กำลังใจกันขอบคุณ ช่วงเวลาหนึ่งที่ พบพ้อกันเนาะครับเนาะ คัน มีข้อเสนอดีๆครับหรือว่าการดูแลที่ดี ผม ก็ คุยกันคอมเมนต์คุยกันได้ครับอายุข้าวโพด ช่วงเวลา15มื้อครับข้าวโพดกำลังงอกเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณการดูขอบคุณทุกยอดวิวครับเดี๋ยว นี่ว่าครับ นี่ครับ เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับเพราะว่า บ่งลงแล้วครับ ใบงอใบยิกแล้วครับ ใบสอด อายุข้าวโพด15มื้อครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งขอบคุณที่เขามา ให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยว เราพบปัญหาเราเจอปัญหาแล้วครับ เดี๋ยวมื้อแลงเราสิได้ ทำการขาบุ้ง ขาแมลงอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการดูขอบคุณทุกยอดวิวครับ ครับผม เดี๋ยวมื้อแลง ผมสิ เฮามา เบิ่งครับว่าเฮาพบปัญหาแล้วครับบงลงครับ เดี๋ยวผมสิ มื้อแลงนี้ผมสิได้ทำการ ฉีดยา กันบงเนาะครับเนาะขอบคุณ ที่เขามารับชมขอบคุณที่เขามาเบิ่งครับเจอกัน EP หน้าครับขอบคุณครับ